เป็นลำโพงบลูทูธที่สวยคลาสสิกและเตะตามากเลยครับพี่ๆตัวนี้ลำโพงบลูทูธ X33 นะกำลังขับแบบ super bass ถึง 60 วัตต์นะ ใช้งานยาวๆไปเลยครับ 5-20 ชั่วโมงแล้วงานแบบฟังก์ชันก็ให้มาแบบ จัดเต็มจริงๆนะพี่ๆปรับเบสปรับแหลมอิสระได้ EQ ได้ด้วยนะครับ พี่ๆเสียบหูฟังได้นะครับรูเสียบไมค์เพิ่มแล้วก็ USB SD card ด้านหลังแบบนี้ งานแน่นสวยจริง ๆ เลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะ พี่งานสวยจริงสวยจริงอ่ะเดี๋ยวไปเรื่องเสียงกันดีกว่าครับอ้าวพี่ๆเขามีไมค์ให้นะครับ มีไมค์ให้นะครับหนึ่งตัวไปร้องคาราโอเกะกับเขาเรียบร้อยนะครับ เสียบไมค์เพิ่มได้ตัวหนึ่งด้วยนะครับอ่ะ ไปได้เวลาแล้วครับ ลองฟังเสียงเขากัน พี่มันสั่นสะเทือนเรือนลั่นมากเลยนะครับ ตัวแบบนี้ลำโพงตู้ไม้แน่นตึ๊บเลยอ่ะ ห่อแบบหนังแบบสวยมากนะครับ สวยมากงานจริงสวยไหมสวยจริง ๆ นะพี่ๆ แล้วเมื่อกี้ฟังรู้สึกเหมือนจะมีแบบเหมือนซาวหนังหน่อยนะพี่ๆอาจจะแบบโอ้ดูหนังก็น่าจะมันได้ด้วยนะครับ ลูกเล่น อุ้ยงานเนี้ยบจริงนะแนะนำจริงๆ พี่ๆที่อยากได้แบบแทบจะเป็นเฟอร์นิเจอร์สวยๆแต่งบ้านได้ตัวหนึ่งเลยด้วยนะครับ ฝากลำโพงบลูทูธดีๆอีกตัวหนึ่งครับพี่ๆลำโพงบลูทูธ X33 นะจาก AJ นะครับ ใช้งานยาวๆ 5-20 ชั่วโมง เป็น Extra Bass 60 วัตต์นะฉันจัดให้ไปใช้กันในราคาไม่แพงที่ HVGROUP ครับ ทั้งสวยและเสียงดีเลยครับตัวนี้